จะไม่กล่าวถึงนักมวยในสังกัด โดยรวมแล้วอยากจะกล่าวถึงนักมวยโดยทั่วไปทั้งประเทศเนี่ยคุณสมบัติของนักมวยเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไร ส่วนมากเรามาจากอาชีพนะฮะมาจากความยากจนถึงมายึดอาชีพเป็นการชกมวย ฉะนั้นจะต้องมีความอดทนมีชีวิตการต่อสู้นะครับ ฉะนั้นมุมมองไอ้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นพรสวรรค์ส่วนตัว เหมือนท่านจะไปเป็นช่างตัดผมเนี่ยท่านมีฝีมือในการตัดผม เป็นเชฟก็ กระทะเหล็กเลยฝีมืออย่างนั้นมีพรสวรรค์นะครับ ตัดเสื้อผ้าก็มีฝีมือมีความถนัดนะครับ แม้กระทั่งการขับรถเอาง่ายๆแล้วกัน บางคนก็ขับซะมือเที่ยงเลย บางคนก็กอกแกกกอกแกก บางคนก็อย่างเงี้ยมันเป็นอาชีพเฉพาะตัว เหมือนอย่างโปรโมเตอร์เหมือนกันนะครับ โปรโมเตอร์เหมือนกันนะครับ มันก็เช่นเดียวกันกับนักมวยที่จะอยู่ในสังกัดมันก็ต้องอยู่ที่วิสัยทัศน์ของโปรโมเตอร์ มองมวยตรงนั้นจะเป็นมวยเอกไหมมองมวยตัวนี้จะเป็นมวยเอกไหมถ้ามวยอย่างนี้เอ้ยมันไม่ฉลาดเลยนะไม่อยากใช้คำว่าโง่ ฉะนั้นผมถือมาก อย่าไปใช้คำว่าโง่ และไอ้มวยที่โง่ทีไรเนี่ยมันวิกแตกทุกทีทำชื่อเสียงให้กับวงการมวย เพราะเขาชกสนุก มวยที่ฉลาดจริงๆ อย่างสามารถพยัคฆ์อรุณเพชรดำลูกบ่อไร่ไอ้พวกเทิดเกียรติสิทธิเทพพิทักษ์อะไรพวกนี้ก็ได้เรตติ้งอย่างหนึ่ง พอมาถึงพวกแรมโบ้แซมสันอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะนี่เขาได้เรตติ้งอีกอย่าง เหมือนสมัยเขาทรายชกบ็อกเซอร์เป็นอย่างนี้พอชกไฟเตอร์ แฟนมวยนิยมยังไง เหมือนอย่างยอดสนั่นเหมือนกันนะครับแชมป์เป็นโลก แสนสอพลจิตก่อนนั้นก็เป็นมวยบ็อกเซอร์นะ ป้องกันต้อง10 ครั้งนะ ป้องกันหินทั้งนั้นเลยนี่สุดยอดของมวยโลกเนี่ยผมอยากจะกล่าวแล้วไม่ลืมเลยคือสไตล์การชกของแสนสอเพลินจิตนี่ผม ในฐานะที่คนจัดมวยและโปรโมเตอร์ แล้วมีประสบการณ์และพูดให้ฟังไปศึกษาดูเทปของแสนสอเพลินจิตฮะหัวหน้าคณะคือท่านเสถียร เสถียรสุดเทรนเนอร์นี่มาจากนู่นนะฮะคิวบาอิสมาเอลซาลาสนู่นโค้ชคิวบา